สวัสดีค่ะ ภาษาหุ้นวันละคำวันนี้กับ Cat Woman นะคะ วันนี้ขอนำเสนอคำว่า ตลาดหมี ตลาดหมีหมายถึง ตลาดที่อยู่ในช่วงของการซึม เศร้า เหงาหงอย ไม่มีอะไรเลยที่จะมาเป็นปัจจัยบวกในเรื่องของทำให้ตลาดหุ้นมันขึ้น แตกต่างจากภาวะตลาดกระทิงอย่างรุนแรง ตลาดหมี เวลาที่หมี มันจะตะปบคู่ต่อสู้ มันจะใช้พละกำลังร่างกาย มือของมัน ตะปบไม่ให้ คู่ต่อสู้ สามารถที่จะโงหัวขึ้นมาแข่งกับมันได้เลย ความหมายเมื่อไปอยู่ในตลาดหุ้น ความหมายก็คือว่า แรงขายมากกว่าแรงซื้อ ยังไงก็ตามเมื่อภาวะตลาดหมี มันเกิดเข้ามากับตัวเราแล้วทำยังไงเหรอคะ สำรวจตัวเราเองค่ะ ง่ายๆ อย่าลืม เงินออมของเราที่เอามาลงทุนเป็นเงินออม เงินเย็นไหม สัดส่วนการลงทุนเป็นอย่างไร แบ่งเป็นตราสารหนี้ ตลาดหุ้น ทองเท่าไหร่ ต้องประเมินตัวเองนิดนึงนะคะ นั่นแหละที่คุณจะสามารถเป็นการปกป้องลดความเสี่ยงในภาวะตลาดหมีได้ดี ยังไงก็ตามสำหรับนักลงทุนทุกท่าน แคทขออวยพรให้ผ่านในช่วงของภาวะตลาดหมีผ่านพ้นไปด้วยดี ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ปีนี้เราไม่เกิดภาวะตลาดหมีขึ้นนะคะ ไอ้ยะภาษาหุ้นวรรคำวันนี้ ขอให้นักลงทุนทุกท่านมีความสุขกับการลงทุน และขอให้ผลตอบแทนเป็นที่พึงพอใจของนักลงทุนทุกท่านสำหรับภาษาหุ้นวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ